อันนี้บัวบานลูกที่สองนะ
สามลูก เดี๋ยวให้น้องเตะก็ ก็คงจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม บัวบาน ห้าหมื่น
บัวบานคิดถึงตัวแรกไว้
แบ่งน้ำเด้อ ลูกนี้ไปครับ เอาอีกหนึ่งลูก ลูกสุดท้าย โอ้โห
ให้โอกาสโบบานมากเลยนะคะ
สุพจน์ได้ครับเพราะว่าสุพจน์เซฟได้น้ำใจนักกีฬานะครับเล่นกีฬา มีน้ำใจซึ่งกันและกัน กีฬาเชื่อมสัมพันธไมตรี สีน้ำเงินสีเขียวนะครับ วันนี้แล้วนะครับที่เราจะได้ ผู้ชนะอย่างเป็นทางการ
ภาพบอก
สองวันที่ผ่านมา เราไม่ได้นับ
กล้องหนูมันซูมไกลได้ไงแม่เห็นปะเห็นไหม
เรานับวันนี้วันสุดท้าย
มันจะไม่มีเงาเลย
เราต้องมีการโชว์ถ้วยรางวัลนะคะ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจกับการแข่งขันในแมตช์นี้ค่ะ
So not only the cash prize, but the winner of this competition will also receive the trophy as the champion of the elephant football match.
ครับทีมสีเขียวนะครับจะอยู่ฝั่ง กำแพงเมืองนะครับกำแพงเมืองนะครับส่วนสีน้ำเงินนะครับอยู่ฝั่งหมู่บ้านนะครับผมนะครับวันนี้เป็นวันตัดสินแล้วนะครับเรียกกรรมการผู้ตัดสินนะครับเรียกเป่ายิงฉุบ นะครับจะเป็นผู้เชียร์ก่อน อ่า มานะครับ เอา เอาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ววันนี้มีอัดฉีดมาเรื่อยๆครับผมตอนนี้ฟัง เอาละครับกรรมการต้องดูก่อนดูลายก่อนนะครับ วันนี้ตัดสินแล้วนะครับต้องดูให้เรียบร้อยนะครับสีน้ำเงิน เป็นฝ่ายเชียร์ก่อนนะครับ ลุ้นระทึกใจนะครับ มาแล้วพร้อม
เมื่อวานสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินครับ
ชนะไปนะคะวันนี้
อย่าลูกก่อนนะครับ
สีอะไรคะ
น้องทองคำนะครับเชือกไหนที่ยิงเข้านะครับลูกละหมื่น ลูกละหนึ่งหมื่น จากคุณแม่ลีลาวดีนะครับลูกละหนึ่งหมื่น คุณแม่ลีลาวดีนะครับ ลูกลักกี้นะครับลูกละหนึ่งหมื่นนะครับเชือกไหนยิงเข้ารับไปเลยหนึ่งหมื่นบาทและทีมไหนที่ชนะก็รับไปเลยหนึ่งหมื่นบาทจากคุณแม่เอมี่ ยู เอส เอ โอ้ ขอบคุณมากเลย
The goal. If there's any goal,
เอาละครับตอนนี้ สี เขียวครับ
that goal shooter will receive
สีเขียวครับ
ten thousand baht.
จะเข้าโดยวิธีไหนก็ได้ครับรับไปเลยหนึ่งหมื่นบาทสีเขียวไปแล้วครับเบอร์แปดครับสีเขียวน้องไอด้าครับติดผู้ติดน้องทองคำอ๋อทองแท่งครับทองแท่งครับโอ้ยต้องเก็บก่อนนะครับ ผู้รักษาประตูนะครับถ้าสกัดลูกไปได้ลูกละห้าพัน จากคุณแม่ลีลาวดีครับ นะถ้าสกัดได้นะนะครับสกัดได้นะครับผมก็จะรับไปเลย ห้าพัน บาท โอ้ยอ้าวมาเซฟได้ลูกละ ห้าพัน ครับ ไม่มีใครอยากได้ตังค์บอ อยากได้อยู่ครับ
ดูฟุตบอลนะคะในงานแชร์งานแสดงช้างประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ
แต่ก็ยังไม่หาจังหวะ ยังหาจังหวะไม่เจอ อ่าตอนนี้สีเขียวน่าจะพับสนามนะครับมาทางด้านสีน้ำเงินหมดเลย
ก็จะมี สี ทีมสีน้ำเงินกับทีมสีเขียวนะ
นะครับสีน้ำเงินมาแล้วเบอร์ห้าว่ายังไงไม่ผ่านเบอร์หกนะครับน้องแสนคูณสีเขียวแสนคูณเบอร์เปิดไปข้างหน้าเพื่อนนะครับน้องไอด้าหมุนไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับก็ตัวใหญ่นะครับน้องไอด้าเบอร์แปดครับสีเขียว น้องแสนคำเบอร์สี่ครับก็ไม่ไหว เบอร์สิบครับเบอร์สิบเบอร์สิบเอายังไงน้องน้ำโชคเบอร์สิบพอได้เบอร์ร้อยเบอร์ร้อยเตะออกไปก่อนครับ รู้สึกว่าน้องนำโชค
เกิดเกิดอะไรขึ้นคะ
มาแล้วครับ พยาบาลท่านที่สองที่ขาเป๋มาแล้ว โอ้โห
พยาบาลสนามมาแล้วนะคะ ถ้าไม่ไหวแจ้งพิธีกรได้นะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวเรียกหนึ่งหกหกเก้าให้ค่ะ
ครับผม มัธยมพยาบาลก่อนนะครับ ปฐมไม่ได้ครับรุ่นนี้ต้องมัธยมอย่างเดียวครับผม ตอนนี้ครับ น้องแสนคำเจ็บหนักไหมครับต้องเป่าน้ำนะครับ
เห็นที่เป่านะคะก็เคี้ยวกล้วยนะคะ
โอ้
โอ้
โดนน้ำใจปลอบใจ
ย
ให้สองเชือกมีเชือกละหนึ่งพันคะแนนโอ้โห
แล้วเป็นอะไรคะ
เอา
ให้ดูไว้เฉยๆค่ะเนี่ย
ตกลงใครเก็บครับ
ท่านนั้นเลยค่ะ
เอา ครับโอ้
โอ้
คุณแม่เราดีครับเอาเช็คกันด้วยนะเช็คกันด้วยนะครับ
ต้องจดไว้นะคะว่าเซฟได้กี่ลูกนะคะ
ต้องจดด้วยนะ
แล้วคูณห้าพันค่ะ
อ่า ยิงเข้าเชือกละหมื่น เซฟได้เชือกละห้าพัน โอเคเอาเชือกไหนยิงเข้าหนึ่งหมื่น ไม่ทันแล้วสองลูก โอ้ยเซฟได้ลูกละห้าพันยิงเข้าลูกละหมื่น ชนะอีกสองหมื่นเอาละครับต่อไปเบอร์ห้า เบอร์ห้าประหยัดไฟ น้องน้ำค้าง
That's ten thousand baht for the first goal.
แบบ
มีความรู้สึกยังไงมาดูมาดูฟุตบอลวันนี้
ลีลาวดีนะคะ
บอลเบอร์สิบครับเบอร์สิบครับยิงลูกนี้ครับโอ้ยิงออกไปเองครับ โอ้ย โอ้ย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  เดี๋ยวครับยังไม่รู้สกอร์เลยครับตอนนี้ เราจะเตะขาหลังมาแล้วก็ลูกนี้ เสมอใช่ไหม
ชูดได้สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ
เสมอใช่ไหม
หมายเลขสิบค่ะ
สองศูนย์เลยเหรอโอ้ย สีน้ำเงินสองศูนย์แล้วประตูเซฟได้ห้าพันนะครับจากคุณแม่ลีลาวดี ทางลูกลักกี้ครับโอ้ หนึ่งหมื่นโอ้โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะเป็น super save
ห้าพัน บาทรับไปเลยนะคะสุพจน์
ครับจากคุณแม่นิลาวดี
ไม่ธรรมดา
คุณแม่นิลาวดีครับหนึ่งหมื่นครับโอ้
ยิงแบบหวานๆนะคะน้องไดมอนด์นะคะ
ยิงก่อนยิงก่อนครับ ใช่ครับผมโอ้โหคุณแม่นิลาวดีลูกลักกี้เลยครับ
ไร่มนต์ก่อนไร่มนต์ก่อนนะคะ
ไล่มนต์หรือว่าเช็คลมยางครับ เช็คลมยางหรือเปล่าหรือว่าไล่มนต์ครับ เล่นของซะแล้ว
สงสัยจะทั้งสองอย่างแน่ๆเลยค่ะ
เล่นของซะแล้วงานนี้สีเขียวไม่มีอะไรจะเสียเล่นของเลยเอาละครับน้องผู้รักษาประตูห้าพันบาทจากคุณแม่ลีลาวดีลูกลักกี้เซฟได้ตอนนี้งงไปหมดแล้วนะครับว่าเชือกไหนได้เท่าไหร่เช็คแล้วครับตอนนี้เช็คแล้วต่อไปนะครับน้องไอด้านะครับสีเขียวผู้ใดที่อยากได้เงิน
โอ้เก่งจัง
ตั้งเตะเองมาเนี่ยหมื่นห้าสุพจน์และแอนหมื่นห้าโอ้โห
เป็น super save เลยนะคะสำหรับสุพจน์
โอ้โห เซฟสุดยอดเลยอ่ะผมเชื่อไม่มีแพ้นะหมื่นนึงเลย
super save เหมือนกันนะคะ
super save เลยต่อไปครับต่อไปนะครับประตูขอให้ผมได้ตื้นๆหน่อยนะน้องยอดทองครับผู้รักษาประตูครับผู้รักษาประตูเจอกับผู้รักษาประตูก่อนนะครับตอนนี้ยังสองอยู่นะครับใช่ไหมครับผู้รักษาประตูมาก่อน
ตะกี้ถ้าเป็นมวยก็เหล่านวมนะคะ
มวยถูกคู่ครับผม
มวยถูกคู่เลยค่ะ
มายังไงครับน้องยอดทองมาก็เรียบร้อยครับบาทนะครับถ้ายิงเข้านะครับคุณแม่ลีลาวดีลูกลักกี้นะครับอัดฉีดไปเลยลูกห้าหมื่นบาท
ว้า
เบอร์สี่ครับห้าหมื่นนะครับน้อง
ห้าหมื่นค่ะ
ผิดจังหวะเอาลูกที่สองลูกที่สองพอแล้วเหรอเอาเหรออีกสองลูกเอาเอาโอเคโอเคนี่แค่นี้มันจิ๊บจิ๊บมาแล้วครับมาแล้วครับลูกที่สองมันบ่ได้แต่สนีบ่เอาโอเคครับเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยนะครับครับแล้วก็ผู้ชนะนะครับปีนี้ได้แก่สีสีสีน้ำเงินโอ้รับรางวัลนะครับ
And the winner is team goes to the blue team.
รับรางวัลนะครับจากคุณแม่เอนนี่นะครับแล้วก็คุณแม่ลีลาวดีลูกล็อกกี้นะครับอ่าแม่นี่ก่อนนะครับอ่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับอ่านะครับอ่าได้ครับด้วย
แล้วก็มอบถ้วยรางวัลด้วยนะคะให้กับทีมสีน้ำเงินค่ะ
เอาละครับ
ten thousand baht cash prize and the trophy for the blue team.
พิธีรับมอบนะครับก็ต้องยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกับช้างนะครับผม ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับจะมาเรียงแถวหน้ากระดานนะครับด้านหน้าประพิธีนะครับทางท่านประธานนะครับ
ก็จะเป็นการรับรางวัลนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งครับผม
อันนี้จะเป็นการ รับรางวัลของนักกีฬาฟุตบอลเนาะ ก็ ขอบคุณทั้งสองทีมนะคะว่าจะเป็นทีมสีน้ำเงินและก็ทีม ทีมสีเขียวนะคะ ก็ปีนี้ทีมสีน้ำเงินชนะไปเนาะ ตอนนี้ก็รับถ้วยรางวัลกับ จากคุณแม่แอนนี่นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ เอฟ ซี ด้วยนะ
กันในขณะนี้นะคะก็มีการมอบถ้วยรางวัลสำหรับทีมที่ชนะการแข่งขันฟุตบอลเมื่อสักครู่นี้ ทีมสีน้ำเงิน
And the winner of this football match today is the blue team.
ถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทจากแม่แอนนี่และ หนึ่งหมื่น บาทจากแม่ลีลาวลี ลูกร็อกกี้นะคะ
A trophy with a twenty thousand baht cash prize for the winner team.
โชว์ถ้วยรางวัลสูงๆหน่อยค่ะ
โชว์ถ้วยรางวัล โอ้ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆนะครับระวังแบงค์ปลิวนะครับผม ลมแรงด้วย
และทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศเงินรางวัลอีก ห้าพัน บาทค่ะ สีเขียว ส่งตัวแทนมารับเงินรางวัลนะคะเบอร์สี่น้องบัวบาน เสียดาย ห้าหมื่น ไม่ได้เนาะบัวบานเนาะ ปีที่แล้วนี่น้องบัวบานกวาดเงินให้กับทีมนี่เป็นแสนเห็นว่าอย่างนั้นนะคะไม่เป็นไรปีนี้เดี๋ยวหักกับค่าผูกแขน นะคะ วันเกิดบัวบานได้สามแสนหก ห้าแสนแล้วเหรอคะอ๋อ เดี๋ยวแบ่งให้กับทีมนะคะเดี๋ยวแบ่งให้ทีมด้วยนะคะ เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณบรรดาแม่ๆของน้องบัวบานด้วยค่ะ
รับมอบซองขาวนะครับ ซองกฐิน
S U R in สุรินทร์ถิ่นฐานบ้านเกิด S U R in สุรินทร์ถิ่นฐานบ้านเกิด ตะลุยตะลอนตะเลิดจากถิ่นกำเนิดมาไก แสนไกล ตะลุยตะลอนตะเลิดจากถิ่นกำเนิดมาไกลแสนไกล โชคชะตาสองขาดันดนหนใด มาจากที่ราบสูงใหญ่ มาจากที่ราบสูงใหญ่อีสานใต้ดินแดนสุรินทร์ช้างสามรอยเชือกเถือกเขาพนมดงรัก พญา ลาแหวกก่อนเคยครอบครองท้องถิ่นเขมรลาวยวนจีนกวยช่วยกันทำมาหากิน พระทายสมันไม่สิ้นคนของแผ่นดินสืบสานนางมาสเรนเป็นเมืองสรูนมีน้ำมูลสแรสเรา บองประโอนโกนเจ้า แม่เอาตายายปู่ย่าถิ่นซอหมอลำกันตรึมกระหึ่มทอ